สวัสดีค่ะ นับเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่รายการคุยกันจันทร์ถึงศุกร์สามารถนำเอาสองผู้ยิ่งใหญ่ให้โคจรมาพบกัน ผู้ยิ่งใหญ่ท่านแรกท่านเป็นผู้ที่ช่ำชองแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องของประวัติศาสตร์โดยเฉพาะประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาและพม่านั่นก็คือท่านอาจารย์ดอกเตอร์สุเนตร ชุตินธรานนท์อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ส่วนผู้ยิ่งใหญ่อีกท่านหนึ่งคงไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะคะเพราะว่าเป็นที่รู้จักกันดีนั่นก็คือคุณวีระธีรภัทรนั่นเองค่ะ โดยท่านทั้งสองได้มาร่วมสนทนาประวัติศาสตร์ในเรื่องราวของวาระสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาซึ่งก็หมายถึงช่วงของการเสียกรุงครั้งที่สองในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ แล้วก็ไล่เลียงไปในอาณาจักรของพม่านะคะโดยเฉพาะราชวงศ์สุดท้ายของอาณาจักรพม่านั่นก็คือราชวงศ์อลองพญา ซึ่งล้วนแล้วแต่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งเลยค่ะณ บัดนี้ขอเชิญท่านพบกับวาระสุดท้ายของอาณาจักรอยุธยาและราชวงศ์อลองพญาได้เลยค่ะ
ผมคิดว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านที่เป็นแฟนรายการเนี่ยก็คงจะทราบดีนะครับว่า นอกเหนือจากเรื่องที่เราคุยๆกันแล้วเนี่ย ถ้ามีจังหวะเหมาะๆเนี่ยก็จะคุยกันถึงเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเนี่ยมีอัธยาศัยเป็นพิเศษคือชอบ เรื่องของประวัติศาสตร์อยุธยา แล้วเมื่อถึงเดือนเดือนเมษายนทีไรเนี่ยผมก็จะต้องพยายามคุยเรื่องนี้แต่ว่าจะคุยมุมไหนเหลี่ยมไหนยังไงก็สุดแท้แต่ เพราะว่าเดือนเมษายนก็เป็นที่ทราบกันดีว่า เป็นช่วงสุดท้ายก่อนที่ กรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่านะครับในปี สองพันสามร้อยสิบ ถ้านับถึงปีนี้ก็ครบ สองร้อยสามสิบสี่ ปีพอดี คราวนี้เรื่องที่จะคุยเนี่ยก็คือเรื่องของ วาระสุดท้าย ของอาณาจักรอยุธยา หรือจะวาระสุดท้ายของอยุธยาก็สุดแท้แต่จะว่ากัน แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านอาจารย์สุเนตร ชุตินทรานนท์นะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ ของจุฬาลงกรณ์ คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งท่านก็ให้ความกรุณา บ่อยครั้งเวลาเราคุยเรื่องประวัติศาสตร์กันตอนนี้ท่านอาจารย์ก็พร้อมแล้วสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ท่านอาจารย์สุเนตรฮะ <coughs> คือเรื่องที่จะคุยเนี่ยผมอยากจะ ก่อนที่จะถึงว่าช่วง ที่จะเสียกรุงในเดือนเมษายนปี สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยสมมุติถ้าเป็นคนไทยทั่วๆไปถ้าเราจะดูสถานการณ์ว่า ก่อนที่มันจะเสียกรุงเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดเราจะเริ่มต้น ว่า ตรงจุดไหนที่จะเป็นจุดที่เราเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการจะเสียยาเนี่ยถ้าเป็นท่านอาจารย์มองเนี่ยท่านอาจารย์ท่านอาจารย์จะมองยังไงครับ
คือต้องมองเป็นสองส่วนนะครับคุณวีระ
ครับ
ส่วนแรกคือจุดเริ่มต้นของสงคราม
อืม
ส่วนที่สองเนี่ยนะฮะต้องดูจุดเริ่มต้นของการเสียกรุง
ครับ
นะครับ จุดเริ่มต้นของสงครามเนี่ยมันย้อนขึ้นไปหลายปีนะฮะคุณวีระ
อ่านั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
มันย้อนไปหลายปี เพราะว่าสงครามคราวนี้เนี่ยพม่าเตรียมการระยะยาวฮะ
ครับ
พม่าไม่ใช่กะว่าโอ้ส่งกองทัพมาแล้วก็แย่ๆแล้วเสร็จแล้วเราเอ่อเตรียมการไม่ดีพม่าก็เลยบุกเลยเข้ามาไม่ใช่
ไม่ใช่
พม่าวางแผนเป็นระบบ
อืม
นะฮะวางแผนย้อนไปได้อาจจะ สองถึงสาม ปีล่วงหน้า
หมายความว่าจะต้องย้อนไปถึงเหตุการณ์อย่างน้อยก็ปี สองพันสามร้อยแปด หรือ สองพันสามร้อยเก้า
ใช่ครับใช่ครับ สองพันสามร้อยเจ็ด สามร้อยแปด สามร้อยเก้า
อืม
เนี่ยนะฮะคือต้องย้อนขึ้นไปประมาณนั้นครับคุณวีระนะฮะเราถึงจะเราจึงจะเห็นว่าเออสงครามเนี่ยมันมีการเตรียมการอย่างเป็นระบบมาก่อน
ครับ อืมครับ
มันไม่ใช่อยู่เฉยๆก็จะเกิดสงคราม
ครับคราวนี้
ทันทีทันใด
ครับผมคราวนี้ก่อนที่จะย้อนไปถึงปี สองพันสามร้อยเจ็ด สามร้อยแปด สามร้อยเก้า สามร้อยสิบ เนี่ยผมเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนั้นถ้าอาจารย์จะลองนึกภาพวาดภาพดูสักนิดนึงผมเข้าใจว่าในในสภาพการแวดล้อมเนี่ยพม่าก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสำคัญ
ใช่ครับ
ของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสำคัญหรือว่าเป็นผลของการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสำคัญก็คือว่าทางฝ่ายเราเนี่ยเป็นราชวงศ์บ้านพลูหลวง
ครับ
ทางพม่าเนี่ยผมเข้าใจว่าจะเป็นราชวงศ์อลองพญา
ใช่ครับใช่ครับ
คราวนี้ ทางฝั่งพม่าอาจารย์ลองเล่าสักนิดนึงครับมันมันมีการเปลี่ยนแปลงและเป็นที่มาที่ไปยังไงครับ
คือ คืออย่างนี้นะครับ
ครับ
เอ่อพม่าเนี่ยจะ ค่อนข้างมีปัญหาว่า มีรบราฆ่าฟันกันภายในอยู่เลย
อ่า
นะฮะเพราะนั้นพอหลังจากยุคบุเรงนองยุคอะไรที่เรารู้จักเนี่ยนะฮะพม่าก็ เอ่อไม่ได้รวมกันเป็นปึกแผ่นนะฮะต้องใช้เวลาไปอีกระยะหนึ่งถึงจะสามารถรวมกันเป็นปึกแผ่นได้
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นนะฮะพวกมอญขึ้นมาเป็นใหญ่กวาดล้างจนพม่าเกือบจะไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วครับ
อืม อืม แล้วพอพอสิ้นบุเรงนองสิ้นนันทบุเรงแล้วหลังจากนั้นพม่าก็โรยตลอด
พม่าพม่าก็โรยไประยะหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็มีการฟื้นตัวได้
ครับ โอ้ครับ
ฟื้นตัวได้มีศูนย์กลางอยู่ที่อังวะเขาเรียกว่ายุคยองยานนะฮะ
อืม
เอ่อแต่เสร็จแล้วไอ้ไอ้ไอ้สมัยนั้นเนี่ยมันอยู่มาได้สักระยะหนึ่ง
อืม
นะฮะพอเข้ามาสักประมาณช่วงไล่ๆกับราชวงศ์บ้านภูหลวงตอนปลายเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอ้ ราชวงศ์พม่ายุคหลังนี่ก็ทำท่าจะไปไม่ไหว
อืม
นะฮะก็ก็ท้ายที่สุดเลยเนี่ยมอญก็ขึ้นมาเป็นใหญ่ได้ทางตอนใต้
โอ้ครับ ครับ
แล้วก็กวาดยกกองทัพไปปราบหมดเลยพม่าอังวงอังวะนี่เอ่อเปิดเปิงหมดนะฮะ
อืม
เอ่อปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยก็เกิด ผู้นำคนใหม่ขึ้นมาซึ่งแกไม่ได้เป็นเชื้อสายพระญาติพระวงศ์อะไรมาหรอกนะฮะ
อืม
มีเรื่องเล่าด้วยซ้ำว่าแกเป็นพรานป่าเป็นอะไรนั้นขึ้นมา
โอ้ กระทากระทาชายนายนะนายนายนั้นคือ
คืออลองพญาไงครับ
อ๋อครับ
นะฮะเป็น หัวหน้าของหมู่บ้านมุโชโบนะฮะ
อืมอืม
อยู่ตรงเมืองที่ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าชเวโบ
ชเวโบ
ครับอยู่ ออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของพม่า
ทั้ง
นะฮะ
ของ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 ร่างกุ้ง
ประมาณนั้น ของของของดินแดนพม่าปัจจุบัน
ครับ
คืออันนี้เราพูดถึงดินแดนทางตอนเหนือเลย
อ่า
นะฮะนะเลยมันดาเลไปเลยไปประมาณนั้น
โอ้ขึ้นไปขึ้นไปพม่าตอนกลางเลยสิอาจารย์
นั่นละครับนั่นละฮะขึ้นไปประมาณนั้นเลยนะฮะ
อืม ครับครับ
นี่ ตาคนนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
แกก็รวบรวมสมัครพรรคพวกได้แล้วก็สามารถค่อยๆลบชนะ
ครับ อืม
มอนมอนจะไปรีดภาษงภาษีนี่
ครับ
นะฮะแกก็ไม่ยอมละรวบรวมงี้พอแกชนะขึ้นชนะขึ้นเนี่ยนะไอ้ผู้คนก็เข้ามาเป็นพวกแกมากขึ้น
อืม
แต่นี่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณวีระก็คือว่าหนึ่งแกไม่ได้สืบสายมาจากกลุ่มเดิม
อ๋อ
แกเป็นคนกลุ่มใหม่
อ่า
นะฮะแล้วก็แกก็มีพื้นฐานของการเป็นนักรบเป็นอะไรเงี้ยมาก่อน
อืม คือหมายความไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์เดิมเลย
ไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์เพราะฉะนั้นนี่คือการเปิดยุคใหม่ไง
อืมอืมอืม
คุณวีระ คือเราจะเอามาตรฐานของอย่างตะเปงจวีที่บุเรงนองหรือยุคยองยานอะไรมาวัดแกเนี่ยไม่ได้
อ๋อ
นะฮะแกแกเป็นแก
คือว่าแกก็เป็นประเภทคิดใหม่ทำใหม่นะอาจารย์นะ
แกแกแกเป็นประเภทแกเป็นประเภทคิดใหม่ทำใหม่ทั้งนี้รวมถึงว่าการที่จะพยายามอ้างตนให้เห็นด้วยว่าเอ้ยนี่ฉันเป็นคนที่มีบุญญาบารมีด้วยนะ
อ่าอ่า
คือชื่อของแกเนี่ยอลองพญาเนี่ย
ครับ
มีความหมายว่าพระโพธิสัตว์นะฮะ
อ่า
พระโพธิสัตว์
ครับ
แสดงว่านี่นะฉันคือคนที่จะถือกำเนิดมานะฮะตามพุทธธรรมนายหรืออันใดก็แล้วแต่
อืมอืม
ที่จะมาสร้างความสงบสุขนะฮะให้กับแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทำให้คนมีอันจะกินขึ้นมาทำให้เหมือนเหมือนคติคล้ายๆผู้มีบุญ
อ๋อ
เหมือนคติอย่างนั้นแต่แกเนี่ย
ครับ อาจารย์อาจารย์ประประ
อ้างตนเป็นพระโพธิสัตว์
ประมาณสักปีสองพันสองร้อยสักเท่าไหร่อาจารย์
คืออย่างนี้
ครับ
คือผมคิดว่าอลองพญาคนนี้เนี่ยนะ
ครับ
ต้องประมาณว่าแกยก ทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประมาณสองสามศูนย์สาม
ปีสองพศสองพันสามร้อยสาม
ใช่นั่นคือแกมาตีอยุธยาเป็นคนแรกที่มาตีอยุธยาในช่วงหลัง
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ขึ้นไปเนี่ยเป็นช่วงที่แกรวบรวมแผ่นดินแกอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ
นะฮะเพราะนั้นต้องคิดไปว่าประมาณ ก่อนประมาณตอน ปลายสอง สองสองเก้าแปดเก้าเก้าอะไรเงี้ยนะก็คือเนี่ยเป็นเป็นช่วงสมัยอย่างของแกละนะฮะ
ตอน ขึ้นขึ้นสถาปนาขึ้นมาเป็นเป็นเป็นพระ
ราชวงศ์ใหม่
ราชวงศ์ใหม่ราชวงศ์อลอง
เป็นราชวงศ์ใหม่ราชวงศ์ของ
อลองพญา
ราชวงศ์บางทีเขาก็เรียกคองบองบางทีก็เรียกอลองพญา
คองบอง อืมอืม
นะฮะได้ทั้งนั้น
ผมหมายอาจารย์พูดคองบองผมนึกกระบองทุกที <laughs> คองบองนี่มันแปลว่าอะไรอาจารย์
ฮะเอ่อต้องไปเช็คอีกทีคุณวีระผมนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับคราวนี้เอาเป็นว่าเอ่อเอ่อพระเจ้าอลองพญานี่ตั้งตั้งราชวงศ์อลองพญาขึ้นมา
คือคือแกตั้งราชวงศ์ใหม่นี่ขึ้นมาพร้อมคือคือแกเป็นคนใหม่
อ่า
มาใหม่นะและเสร็จแล้วแกก็มาในลักษณะของการรวบรวมแผ่นดินใหม่
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะฮะที่มันแตกฉานสร้างสร้างเซนขึ้นไปสถาปนาราชธานีใหม่ขึ้นมา
ที่ที่
ที่ชเวโบ
ชเวโบ
คือเป็นบ้านเดิมของแก
โอ้
ซึ่งต่อไปเนี่ยเขาก็ย้ายมาเมืองหลวงเก่าที่อังลูกหลานแกนะ
ครับ
อังวะแล้วก็ย้ายไปอมรปุระอะไรแต่เริ่มต้นคือตรงนี้
ที่ชเวโบ
ที่ชเวโบนี่
อืม
ที่เมืองชเวโบเนี่ยนะคุณ วิระทราบไหมว่า รัฐบาลพม่าปัจจุบันเนี่ยนะไปสร้างวังให้กับพระเจ้าอลองพญาเพื่อเป็นที่ระลึก
ครับ โอ้
นะฮะจำได้ไหมว่าเรามีการพูดถึงการสร้างวังให้บุเรงนองอะไรต่ออะไรเนี่ย
อ่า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 
อยู่ในโปรเจกต์ใหญ่
โอ้
และหนึ่งในโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยนะคือไปสร้างวังที่ชเวโบสร้างเสร็จแล้วด้วย
ครับ โอ้
เพราะว่าพม่าเขาถือว่ากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยนะฮะอาจจะมีอย่างนี้หนึ่งอนรธา
อนรธา
นะอย่างเราเรียกพระเจ้าอนิรุทธ
อืม
สองคือบุเรงนอง
อนรธานี่คือราชวงศ์พุกาม
ใช่ใช่ใช่สองคือบุเรงนอง
อืม บุเรงนองนี่ราชวงศ์ตองอู
นะ ใช่ใช่ตองอูยุคต้น
เออ ครับ
สามคืออลองพญาและพอหลุดลงมาอีกทีก็อองซานเลย
อ่า องซานซูจีพ่อองซาน <laughs> ในพลองซานพ่อองซานซูจีเลยนะ
เออพ่ออองซานซูจี ใช่ ทำไมรู้ไหมคุณวีระ
ครับ
คือสี่คนเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่สร้างความเป็นเอกภาพให้กับพม่าอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาถือว่าเป็นเป็นฮีโร่ของเขา
อืม
นะเป็นฮีโร่ของเขาเพราะนั้นอย่างเราบอกอลองพญานี่ใครหลักฐานเราบอกมาถูกปืนใหญ่ตาย
อ่าอ่า
เออแถวอยุธยานี่รบไม่ชนะด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าพม่าถืออันดับหนึ่ง
อ่า เห็นจะไม่จริง <laughs> เออ
พม่าถือนี่ เป็นเต้ยเลย
อ่าอ่า
นะคือเป็นคนสุดท้าย
คราวนี้คราวนี้ผมอธิอาจารย์ละมาถึงว่าทางฝั่งพม่าเนี่ยก็มีคนคิดใหม่ทำใหม่แนวใหม่ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ขึ้นมาเป็นขึ้นสถาปนาขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ของพม่าราชวงศ์อลองพญา
ใช่ แนวใหม่ แนว ใช่ใช่ ใช่และแนวใหม่แนวนี้เนี่ย
ครับ
เป็นแนวที่ โอ้ค่อนข้าง ดุเดือด
อืม
ดุเดือด
ครับ
คือนะฮะคือว่าเอ่อ ใช้นโยบายรุนแรงในการกวาดล้างอย่างมอญนี่ถูกกวาดล้างมากนะ
โอ้ ใช่
ที่หนีมาพึ่งบารมีเราสมัยพระเจ้าบรมโกศอะไรเนี่ยก็ก็ถูกกวาดล้างเยอะ
ครับ ได้ข่าวได้ข่าวว่าสั่งฆ่าเหี้ยนเลยไหมอาจารย์
ยุคนี้ คือคือเด็ดขาดมากใครที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามแกพวกพญาติพระวงศ์พวกอะไรนะอยู่ไม่ได้ครับ
เออ อืม
แกกวาดหมดเลยและแกแกเป็นนักรบคือแกแกรู้จักเป็นหลักคือการรบ
อืม
นะคือคือคือเป็นการคิดใหม่ทำใหม่ที่รบท่าเดียว
<laughs> ลบท่าเดียว
รบท่าเดียวเป็นเป็นนักรบจริงๆเพราะนั้น
อ่า
อันดับแรก mission แรกหรืองานแรกก็คือสร้างความเป็นเอกภาพภายในนี้
เพราะอืม
ในกระบวนการตรงนี้เนี่ยพวกก็ล่อมอญด้วยไง
อืมอืม
เพราะว่า เก็บไว้โอ้โหเกือบจะยึดพม่าได้ทั้งแผ่นดินนะ
ให้ก็จัดการกวาดล้างมอญ
ใช่จึงทำให้มีมอญจำนวนหนึ่งหนีมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารกษัตริย์ไทย
อ่าเอาล่ะครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมแต่แต่ตรงนี้ขอแถมนิดหน่อย
เชิญครับอาจารย์
เออแถมตรงนี้ว่า เราเนี่ยก็อยากให้มอญเนี่ยกลับไปแข่งกับพม่าเหมือนกัน
เราต้องการมอญเป็นการชนนะพูดง่ายๆนะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะนั้นเออคือเราก็เราก็แหย่ด้วยเราก็ให้ที่พักด้วย
ครับ เออ
ส่งกลับไปได้ก็ดีอะไรทำนองใกล้ๆเงี้ยไปไปแหย่พวกนั้นใช่ไหมงี้ไอ้ลักษณะของการทำอย่างนี้เนี่ยพม่าถือเป็นการกระทบกระเทือนความมั่นคง
อ่าอ่าอ่า เออ
ของราชอาณาจักร
อืม
มันจึงเป็นต้นตอไงคุณวิระ
ครับ
ที่ทำให้เกิดสงครามใหญ่
อ๋อ
อ่า
นั่นก็คือตอนที่พระเจ้าอลองพญาเนี่ยยกทัพมาปี สองพันสามร้อยสาม ครั้งแรกใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ตอนนั้นล่ะครับ
ครับ
ที่ที่พระเจ้าอลองพญาเนี่ยยกกองทัพใหญ่มาคือมันมีเหตุอยู่สองประการนะคุณวิระ
อืมอืมอืม
เหตุประการแรกเนี่ยเป็นเรื่องของมอญ
อ่า
ที่ทางอลองพญาเนี่ยไม่พอใจว่าให้เราให้การสนับสนุนพวกมอญ
ครับ
เพราะเขาถือว่ามอญเนี่ยเป็นอันตรายของเขา
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการคุมเส้นทางการค้าทางทะเล
เออ
เพราะว่าไอ้เราเนี่ยนะคุมมะลิอยู่
อ่า
ใช่ไหมนี่มันก็มีเรือค้าขายเนี่ยที่จะขึ้นไป
อืม
นะฮะถึงย่างกุ้งเพราะอลองพญาเนี่ยแกเป็นคนเปิดเมืองย่างกุ้ง
อ่า
นะฮะแกเนี่ยราชธานีเข้าไปอยู่ชเวโบในลึกมากเลยแต่ต้องการเมืองท่าชั้นนอกก็ทำไอ้ย่างกุ้งเนี่ยให้มันเป็นเมืองท่าชั้นนอกซะเลย
อ่า อ่า อืม
และเป็นคนตั้งชื่อเมืองย่างกุ้งด้วย
อันน่า
เออคือมันย่างกุ้งเนี่ยเดิมชื่อดะโกง
ตะโกง
ดะโกง เจดีชเวดะโกงไง
อ่า
นะพระเจดีย์
อ่า
ทองของเมืองดะโกง
อ่าอ่า
นะ แกตั้งเปลี่ยนดะโกงเป็นย่างกุ้งนะฮะย่างเนี่ยเราเรียกย่างเนี่ยมันมาจากคำว่ายาน
อ่า ยาน
แปลว่าศัตรู
อืม
กุ้งเนี่ยมันมาจากคำว่าโกงแปลว่าหมดแล้ว
อืม คือปราบศัตรูเหี้ยน
หมดแล้ว เฮี้ยนผมผมผมใช้คำผมใช้คำที่นั่นขึ้นมาหน่อยผมใช้คำว่าริปูสลาย
แหมผมกำลังใช้จะนึกนึกถึงคำนี้พอดีเลยริปูสลายเนี่ยผม
ริปูสลายคือ
อ่าอ่าอ่า
คือ ตั้งชื่อใหม่ให้เป็นมงคลนามกับพม่า
อืมอืม
แล้วก็ทำให้มันเป็นเมืองท่าชั้นนอก
อ่า
นี่ไอ้ย่างกุ้งพอมันเป็นเมืองท่ามันก็มีเรือสินค้าเนี่ยนะจากทางโอ สิงคโปร์อะไรเนี่ยไล่ขึ้นมาเนี่ยนะ
ทาง ทะเลอันดามันน่ะนะ
ใช่ไล่ตามตามชายฝั่งอันดามันเนี่ยขึ้นไป
อ่า ครับ
ไอ้เราก็ไปจับไอ้เรือนี่ไว้
เออ
ไอ้ไอ้ทางพม่าก็บอกให้คืนเรืออะไรต่ออะไรก็ตกลงกันไม่ได้นี่ก็เป็นความเจ็บใจ
เออเออ เออ ตอนตอนนั้นเนี่ยเมืองท่ามะริดเนี่ยยังเป็นของเราใช่ไหมอาจารย์
ตอนนั้นเมืองมะริดเป็นของเราครับเป็นของเรา
อ่า หมายถ้าตอนนี้ถ้าตอนนี้เป็นของเราก็ดีเหมือนกันนะ
นะฮะเพราะฉะนั้น <laughs> ก็จริงอ่ะก็มันมันพลาดไปหน่อย
เออมันพลาดอ่ะตอนที่คุยกับอังกฤษตอนนั้นมันพลาดมากเลยนะ
พลาดไปหน่อย มันพลาดไปหน่อยนะเสียดายที่
เออ
ทีนี้ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งนะ
อ่าอ่า
แต่อลองพญาเนี่ยแกก็มีเจตจำนงที่จะรุกรานเราอยู่แล้ว
อืม
ด้วยเพราะว่าตอนแกมายกฉัตรที่เจดีย์ชเวดากงอะไรเนี่ยแกก็เริ่มวาง plan เลย plan แกอันหนึ่งเนี่ยที่แกประกาศไว้คือมารบกับอยุธยา
อ่า โอเคแกประกาศเลยบอกต่อไปจะรบกับอยุธยาเลยเหรอ
คือคือใช่ใช่มีมีมีอยู่ใน
โอ้โห
plan
โอ้
นะฮะมีอยู่ในนโยบาย
โอ้ เพราะฉะนั้นที่นักประวัติศาสตร์บางท่านบอกว่าพม่าเข้ามาแบบไม่ตั้งอกตั้งใจนี่ไม่ใช่นะอาจารย์ผม
ไม่ใช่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 คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นกระทั่งต้นบรรพบุรุษของพระเจ้ามังระ
ไม่ใช่นะ อ๋อ
นะคือเป็นคนที่ส่งอิตานีมิวสีหบดีกับมหานรธาเข้ามาคือบรรพบุรุษนี่วางแผนไว้แล้ว
อ่าอ่าอ่า คือเมื่ออลองพญานี่วางแผนไปแล้ว
คิดว่าอย่างน้อยที่สุดจะต้องรบเรา
แล้วแล้วก็แล้วก็ส่งกำลังมาเพราะมีเรื่องสองเรื่องที่อาจารย์ว่าคือเรื่อง
มีเรื่องสองเรื่องนี้
ท่าเรือมะริดที่ไปเป็นเป็นเป็นกีดกันเส้นทางการค้าที่จะไปย่างกุ้ง
อ๋อคือคือไปจับเรือสินค้าของเขาไว้แล้วเขาก็มีไม่พอใจแต่เรื่องที่สำคัญคือเรื่องไปสนับสนุนมอญ
อ่าอ่าอ่า อ่า
นะพม่ารู้สึกโอ้อย่างนี้ไม่ไหวเว้ยเดี๋ยวมอญเข้ามาอีกแล้วจะเป็นยังไงเออ
เออได้
ใช่เลยเลยเลยอันนี้เป็นเป็นต้นต่อนะเป็นต้นต่อ
ที่ส่งส่งมาครั้งแรกเป็นการรบทัพจับศึกของพม่า
เป็นทัพกษัตริย์ครับ
อืม
เพราะอลองพญายกมาเอง
อ่า
คุมทัพบัญชาแสดงว่าพม่าเนี่ยให้ความสำคัญต่อการตีอยุธยา
อืมอืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่น
อ่าอ่า
ไม่ใช่เป็นเรื่องมาตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วใช่ไหมและแกเปิดเส้นทางใหม่อันนี้สำคัญ
ครับ อืม
คือปกติเนี่ยนะคุณวีระไอ้เส้นทางรบที่พม่ายกมาเนี่ยมันมีสองเส้นทาง
ครับ อ่า
เส้นทางแรกคือด่านเพชรดีสามองค์
ด่านพระเจ้าอยู่หัวก็ทางกาญจนบุรี
นะ อ่าอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยละแหงแขวงเมืองตาก
ด่านสิงขอน
ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ด่านสิงขอนนั่นคือด่านที่อลองพญาเปิด
อ่า ไม่ใช่ด่าน อ่าอ่าผมก็งั้นด่านละแหงที่จังหวัดตาก
ใช่ที่จังหวัดตากคราวนี้อลองพญาเนี่ยนะ
อ่า อ่า
พวกก็เอากำลังเนี่ยมาประชุมพลที่มอตมะ
อ่า
แล้วส่งทั้งทัพบกทัพเรือเนี่ยนะ
โอ้โห
วิ่งไล่ลงมาเลยมันมีเมืองชายฝั่งเมืองเยเมืองทวายเมืองอะไรแกไล่ตีเนี่ยลงมาเรื่อยมาจนถึงมายึดเมืองมะริด
มะริดอ่า
ใช่แล้วแกข้ามฟากเลย
อืม
มาเข้ากุยเข้าปราณ
อ่า
ของเราและตีตะลุยขึ้น
ไอเนี่ยคือด่านสิงขอน
อันเนี้ยเป็นด่านสิงขอนซึ่ง
อืม
ซึ่งคุณวีระแกเป็นคนเปิดเส้นทางนี้
โอ้โห
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางรบ
อืม ครับ
สำหรับสำหรับพม่าเข้ามาตีไทยอลองพญาเปิดเส้นทางใหม่
ตอนนั้นมาเองระลอกแรก
อันนั้นเป็นระลอกแรก
แล้วแล้ว
ที่เข้ามา
อืมแล้วเข้ามาแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จผมไม่ทราบเพราะอะไรนะ
ไม่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันมีหลายอย่างด้วยกันนะครับคุณวีระคือหนึ่งการเข้ามาเนี่ยนะฮะมันมีการเตรียมการพร้อมแค่ไหนเพราะพม่าเนี่ย
อืม ครับ
หยุดยกกองทัพใหญ่มารบกับอยุธยาเป็นศตวรรษ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พม่ามาต้องต้องคำนึงถึงเรื่องหลักๆนะคือหนึ่งการเตรียมเสบียงพร้อมไหม
อืมอืม
นะฮะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเป็นยังไง
ครับ
นะฮะการเตรียมการเป็นยังไงปรากฏว่า
อืม
ตอนอลองพญายกเข้ามาเนี่ยหลักฐานมันก็พูดเป็นหลายฝ่ายแต่หลักฐานฝ่ายหนึ่งเนี่ยของพม่าเนี่ยบอกว่าอลองพญาเนี่ยมาป่วย
อ๋อ
ไอ้ไข้นี่มันเกิดขึ้นได้
อ๋อ
คือเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนแต่หลักฐานเออหลักหลักฐานเราบอกว่าอลองพญามาคุมยิงปืนใหญ่แล้วใส่ดินปืนมาปืนแตกระเบิด
อากาศเปลี่ยนเหมือน ปืนแตก ปืนแตกมา
นะนี่ผมเคยทะเลาะกับพม่าผมบอก
เออ
เนี่ยหลักฐานไทยพูดว่าอย่างนี้
เออว่าปืนแตก
เออว่าปืนแตกเออพม่าเนี่ยอายใช่ป่ะ
เออ
อายสิเพราะว่าปืนแตกใช่ไหมถึงถึงไม่กล้าพูดพม่ากลับเถียงผมบอกเอ้ยไอ้ปืนแตกและตายเนี่ยยิ่งเป็นเกียรติยศใหญ่เพราะตายในสมรภูมิ
เออ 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 เออ
ไอ้ป่วยตายเนี่ยยังไม่เท่าไหร่
เออเออ
เออ แต่แต่พม่าท้ายสุดพม่าเชื่อว่าป่วยตาย
พม่าลงความเห็นว่าป่วยตาย
ลงความเห็นว่าป่วยตาย
แต่เราเนี่ยในเอกสารพงศาวดารเราบอกว่าปืนแตก
ปืนปืนระเบิดใส่
ปืนระเบิดก็เลยยกทัพกลับไป
ปืน ก็เลยยกทัพกลับไปทีนี้
หลังจากนั้นอลองพญาก็สวรรคต
ไม่ถึงเมืองด้วยซ้ำ
ไม่ถึงมือด้วยซ้ำ
ตายระหว่างทางปิดคงปิดข่าวกันเสร็จแล้วก็เกิดการแย่งอำนาจกันเลยเพราะนั้นทำไมถึงขาดช่วงไปหลังจากอลองพญาเพราะพวกไปแย่ง
โอ้ตาย เออ เออ อ่าหมายว่าสองร้อยสองพันสองพันสามร้อยสามเสร็จไปอลองพญาสิ้นพระชนม์ก็ไป
ก็ไป พอเออพอพอสิ้นพระชนไปปั๊บเขาก็ไปแย่งอำนาจกัน
อ่าอ่าอ่า
ในพม่าก็แย่งอำนาจกันตอนนั้นก็ไม่สะดวก
อ่า
ที่จะที่จะยกทัพใหญ่มารบเราก็มีเวลาหยุดพักหายใจ
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวอาจารย์พึ่งหลังจากอลองพญาสวรรคตพม่าแย่งอำนาจกันคนที่ขึ้นมาคือพระเจ้ามังระ
ท้ายที่สุดคือพระเจ้ามังระนี่พระเจ้ามังระที่เราเรียกมังระมังระเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยท่านมีสมัญญานามว่าพระเจ้าช้างเผือก
อ่า พระเจ้าช้างเผือก
นะหลักฐานออกพระนามว่าเซงพิยูเชงแปลว่าพระเจ้าช้างเผือกคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ท้ายที่สุดเป็นลูกของอลองพญาคนหนึ่งเคยมาในกองทัพ
โอ้ ตอนที่อลองพญารบไปด้วย
อ่าเออเคยคือเป็นเป็นคนที่รู้ทางหนีทีไล่ไง
อ่า อ่า
คือตัวพ่อเนี่ยจะไม่รู้ทางหนีทีไล่มาก
ครับ
ตัวลูกนี่เคยมาแล้วนะเพราะนั้นมังระเนี่ยก็ฟื้นไอ้นโยบายการที่จะยกมารบกับอยุธยาอีก
อืม อ่านะ
แต่คราวนี้เตรียมแผนดีกว่าพ่อครับ
หันกลับมาฝั่งไทยบ้างอาจารย์อ่าฝั่งไทยนี่นะพอหลังจาก
ครับ
คือพม่านี่พอรบกับพระนเรศวรหลังจากนั้นก็ไม่ได้รบกันนานนะอาจารย์นะหลายปีมากเลย
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราเราหยุดศึกใหญ่
อ๋อเราอยู่ศึกใหญ่
เราหยุดศึกใหญ่โซนใหญ่ศึกที่เรามีเนี่ยนะ
แล้วฆ่ากันเอง
เราก็ไปไปตีขมงเขมรบ้างลงมาแถวทาง ทางใต้นะฮะมาตีกับทางมาลายูมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีบางสมัยก็มีขึ้นไปรบเชียงใหม่แล้วก็ปราบกบฏภายในอะไรทำนองนี้
อ่าอ่า อ่า อ่าแต่ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยทางฝั่งเราทางทางราชวงศ์บ้านภูหลวงนี่ก็จะฆ่ากันเองซะส่วนใหญ่จ้ะ
ก็มีการรบราฆ่าฟันกันพอสมควร
ครับ
คือเรื่องของการแย่งอำนาจเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันลักษณะการแย่งอำนาจเนี่ยมันมากระจุกตัวอยู่ในในเขตพระนคร
อืมอืม
นะฮะแล้วรูปของการแย่งอำนาจเนี่ยมันจะมีอย่างนี้
ครับ
คือหนึ่งเราจะเห็นภาพของขุนนางเข้ามามีบทบาทมาก
อืมอืมนี่เราพูดถึงราชสำนักอยุธยานะอาจารย์นะ
นะฮะ ใช่ราชสำนักอยุธยาและเสร็จแล้ว
อืม ครับ
ผู้ที่ขึ้นมาเป็นตัวแทนของการแย่งอำนาจหรืออะไรเนี่ยจะเป็นวังหน้ากับวังหลวง
อ่า
นะฮะเอารบกันขนาดบางยุคสมัยเนี่ยเอาปืนใหญ่ขึ้นยิงกันเอาปืนใหญ่ขึ้นยิงกัน
ซอยซอยกันทุกราชการเลย ซอยกันซอยกันทุกราชการนะอาจารย์นะ
ก็ก็แทบแทบจะนั่นแหละคือส่วนใหญ่เนี่ยแม้กระทั่งพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยก็ต้องปราบดาภิเษกขึ้นมา
อ่า ใช่ใช่
ปราบดาภิเษกขึ้นมาที่ใครบอกว่าท่านทำบุญมากท่าน
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรกับพุทธบาทเนี่ย คือส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะคงเป็นเพราะว่าก็ก็มือเปื้อนเลือดพอสมควรนะนะฮะก่อนที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่
ครับครับ คือทั้งคือคือคือพอพระเพทราชาเสร็จก็มาพระเจ้าเสือ
นะเพราะ
พระเจ้าเสือก็มีลูกสองพระองค์ใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่ครับ
ก็คือพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ
ครับ
ซึ่งเป็นพระเชษฐาแล้วก็พระเจ้าบรมโกศที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยเป็นพระอนุชาก็วางหน้าวางหลวงกันนะอาจารย์
ครับ ใช่ใช่และ ครับและพระเจ้าท้ายสระเนี่ยพอสวรรคตลูกก็พยายามจะขึ้นไงแต่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยก็คงไม่ยอม
อ่า ครับ
นะฮะเพราะนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือภาพที่เราเห็นค่อนข้างชัดเจนว่า
อืม
มันมีการแย่งชิงอำนาจภายในกัน
ครับ
อย่างต่อเนื่องมา
ครับ
อย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นพอพอพอช่วงสิ้นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแล้วเนี่ยก็เข้ายุค
เช่ายุคของ พระเจ้าอุทุมพรและเจ้าฟ้าเอกทัตนะฮะ
อ่า
นะฮะ
อันนี้ก็คือตัวละครที่จะคู่กับทางพระเจ้ามังระ
ที่เด่นขึ้นมาคู่กันเลย
ถูกไหมครับ
นะครับที่เด่นทีนี้ เราจะมีข้อสังเกตสองสามข้อสังเกตนะครับ
ครับ
ข้อสังเกตประการแรกเนี่ยนี่คือภาพที่เห็นความไม่สงบเรียบร้อยภายใน
อืม
การแย่งชิงอำนาจกันมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยนะฮะสิ่งที่เห็นชัดคือว่าเราขาดศึกใหญ่
โอ้ใช่
คือเอางี้ไอ้ศึกที่เราไปรบกับเขมรหรือเชียงใหม่เนี่ยนะมันไม่เหมือนรบกับพม่า
มันศึกเด็กๆ
เออพม่าเนี่ยนะเรารบศึกพม่าเนี่ยเป็นศึกในภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น defensive warfare
<laughs> อ่าอ่า
เป็นสงครามที่เราป้องกัน
อ่า
นะฮะแล้วศึกพม่าเนี่ยกำลังรบก็ดีความชำนาญก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเรียกว่า ไม่เป็นรองเราหรือเหนือกว่าเรา
อืม
คือไม่เราไม่ได้รบกับคนที่อ่อนแอกว่า
ครับ
แต่ศึกลักษณะใหญ่อย่างนี้ที่ทำให้เราต้องเตรียมตัวอย่างนี้เนี่ยมันขาดเป็นศตวรรษ
อืม
มันขาดเป็นศตวรรษเพราะฉะนั้น
หายไปเจ็ดสิบแปดเป็นร้อยปีนะอาจารย์เป็นร้อยปีครับ
อ๋อใช่ไหมฮะตั้งแต่สิ้นสมัยของสมเด็จพระนเรศวรเป็นต้นมา
ไม่เคยรบพม่าเลย
หยุดคือว่าอาจจะมีประปรายอย่างที่เขาพูดสมัยพระนารายณ์เลยแต่ว่ามันเป็นสงครามถ้าดูหลักฐานพม่าและประปราย
ใช่ใช่
ไม่ได้เป็นศึกใหญ่ที่พม่ายกมาล้อมกรุง
อืม
อีกเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราขาดความชำนาญ
อืม
นะฮะ เป็นหลายชั่วอายุคนในการทำศึกขนาดใหญ่
ครับ ครับ
นะนี่นี่นี่เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ตอนตอนตอนที่พระเจ้าอลองพญายกทัพมา สองพันสามร้อยสาม เนี่ยอาจารย์
ครับ
อันนั้นตรงกับรัชสมัยของ
พระเจ้าตอนนั้นตนกับช่วงต้นรัชกาลของพระเจ้าเอกทัต
อ่าต้นรัชกาลพระเจ้าเอกทัต
ต้นคือหมดสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแล้วต้นรัชกาลพระเจ้าเอกทัต
อ่าแล้วครับ ครับ
คือพม่ายกเข้ามา ค่อนข้างได้รวดเร็วนะฮะครั้งนั้นเนี่ยนะฮะและก็ทำการได้ได้อย่างอุกอาจมากเพราะว่าพระเจ้าอลองพญาเข้ามาเนี่ยเข้ามายึดวัดหน้าพระเมรุได้
อืมอืม ครับ โอ้โห
นี่หลับตานึกภาพไอ้วัดหน้าพระเมรุเนี่ย
นี่มันเท่ากับปืนจ่อคอหอยแล้วอาจารย์
มันเออมันอยู่ตรงพอข้ามแม่น้ำลพบุรีไปนะก็ก็ตรงข้ามพระบรมมหาราชวังพวกก็ก่อหอปืนใหญ่เอาปืนใหญ่ยิงไปถูกยอดปราสาท
อ๋อ ใช่ เออเออเออ
คือเรียกว่าเรียกว่าถ้าไม่เกิดอันใดขึ้นกับพระเจ้าอลองพญานี่ก็น่ากลัวนะ
สองร้อยสองพันสามร้อยสามน่าจะเรียบร้อยไปแล้ว
น่ากลัวนะน่ากลัวนะใช่ใช่
อืม
นะฮะ
ต่อใช่ช่วงนั้นหรือเปล่าอาจารย์ที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเอ่อเอ่อพระเจ้าอยู่หัว อุทุมพรเนี่ยที่ว่าต้องลาผนวดมาสู้รบ
คือ คือพระเจ้าคือปัญหามันมีอย่างนี้ครับคือว่าปัญหาในสมัยที่พระเจ้าเอกทัตขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันมีปัญหาของเจ้านายที่แยกเป็นก๊กเป็นเหล่ามีเจ้าต่างกรมหลายกลุ่ม
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะนั้นพอ ตอนการผลัดเปลี่ยนอำนาจตอนนี้เนี่ยนะฮะก็มีเจ้านายเจ้าฟ้าเนี่ยนะฮะที่อยากจะแย่งชิงอำนาจด้วยเหมือนกัน
โอ้เยอะเยอะ
เพราะนั้นมันจึงไม่ได้มีเฉพาะพระเจ้าเอกทัตพระเจ้าอุทุมพรนั้นยังมีเจ้านายพระองค์อื่นด้วย
อ่า
นะฮะแล้วก็เกิดการปราบกบฏกันยิ่งใหญ่ในช่วงแต่ว่าพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยแกคือถ้าดูหลักฐานดูอะไรเนี่ยค่อนข้างจะจงรักภักดีกับพระเจ้าเอกทัต
อ่าเป็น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 พระอนุชาแท้ๆด้วย
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น ฮะใช่ฮะเพราะนั้นเป็นคนที่เปิดเผยไอ้ความลับอะไรต่ออะไรต่างๆว่าใครจะแย่งชิงอำนาจอะไรกันอะไรเงี้ยนะประมาณนี้เพราะนั้น
อืมอืม ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยเริ่มต้นรัชกาลด้วยการปราบกบฏก่อน
อืม
ปราบฝ่ายตรงข้ามก่อนอะไรก่อน
ลูกลูกพระลูกเรียกพระอะไรนะเออเป็นลูกพระสนมใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
กรมหมื่นเทพพิพิธวิสุนทรอะไรนะจากจิตสุนทรอะไรนะที่ตัดหัวกันวุ่นวายช่วงหนึ่ง
คือคือมีฮะมีเจ้านายระดับสูงที่ที่เอ่อจะคิดการกบฏเนี่ยนะฮะและเสร็จแล้ว
ครับ
ตามตามดูโดยสภาพการเนี่ยนะมันน่าแปลกคือถ้าเราดูหลักฐานโดยทั่วไปเนี่ยเราก็ดูว่า
ครับ
พระเจ้าเอกทัตเนี่ย ดูราวกับว่าเป็นบุคคลที่ไม่เหมาะสม
อืม
ใช่ไหมแล้วราชสมบัติเนี่ย
อืม
พระราชบิดาอยากให้มาอยู่ใน กำมือของพระเจ้าอุทุมพร
พูดชัดเลย
อะไรทำนองนั้น
ไม่มีความสามารถไปบวชซะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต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 ่คุณวีระรู้ไหม
ครับ
พอหลักฐานอันนั้นที่พูดถึงเนี่ยคือหลักฐานเป็นพงศาวดารอยุธยา
อ่า
ที่ชำระสมัยต้นรัตนโกสินทร์
ถูกต้อง
นะแต่พอคุณวีระไปเช็คหลักฐานอยุธยา
แท้ๆ
แท้ๆอย่างเช่นสมมติว่าคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมอะไรเงี้ยนะที่เขาพูดถึงพวกเชลยศึกที่ถูกจับไปแล้วพูดถึงพระเจ้าเอกทัต
ไม่มี ครับ อืม
พูดถึงพระเจ้าเอกทัตดีมากนะ
อ้าว
พระเจ้าเอกทัตเนี่ยนะเป็นคนที่ดีนะฮะ
อืม
คำนึงถึงความเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์พอขึ้นครองราชย์มีการลดภาษีภาษีอะไรต่ออะไรเงี้ยนะ
ครับ อืมอืมอืม
นะฮะแล้วก็ ขณะเดียวกันเนี่ยพระองค์ก็คล้ายๆกับว่าตั้งมาตรฐานการตั้งช่างตวงวัดอะไรต่ออะไรต่างๆคือคือเป็นกษัตริย์นักพัฒนาคนหนึ่ง
เออ
ใช่ไหมเพราะนั้นไอ้การที่เราจะบอกว่าใครดีไม่ดียังไงเนี่ย
ต้องใจเย็นๆ
มัน มันสัมพันธ์อยู่กับว่าใครเป็นคนพูดถึงคนคนนั้นด้วย
อ่าอ่าอ่า
นะฮะถ้าสมมติว่าคนที่พูดถึงคนคนนั้นเนี่ยนะฮะหรือหลักฐานที่พูดถึงเนี่ยเป็นของคนละกลุ่มคนละเหล่าเราก็ได้ภาพอย่าง
คือ เส้นเส้นสายทางสายไหนก็จะยกยอสายนั้นอะไรอย่างนี้ทำนองนั้น
คือ คือประมาณนั้นเพราะฉะนั้น
ประมาณนั้น
สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตตรงนี้คือภาพลักษณ์ของพระเจ้าเอกทัตเนี่ย มันมีหลายเฉด
อืม
ไม่ได้มีภาพเดียว
อืม
ที่เราเข้าใจว่า
คือเราก็เห็นภาพจากพงศาวดารที่เราอ่านจานเป็นหลักแต่เราไม่ได้ไปดูเทียบเคียงกับคนอื่นนะเราก็เราก็เชื่อตามๆกัน
เอออย่างเกินใช่ใช่อย่างสมมติพวกคำให้การพวกอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปดูตรงนั้นเท่าไหร่
อืม
พอเราไปดูเราก็จะเห็นว่าเออแกก็เป็นคนใช้ได้
ครับ
นะฮะแต่เหตุผลของการเสียกรุงเนี่ยอันนี้คงเป็นเรื่องใหญ่แหละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เราต้องคุยกันนานเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อย่างนี้ผมจะ stop ก่อนนะผมจะ stop อย่างนี้ว่าตอนนี้ทางฝั่งไทยตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยเอ็ด
ฮ่าฮ่า ครับ
ที่พระเจ้าเอกทัตขึ้นครองราชย์
ครับครับ
นะครับทางฝั่งพม่าเนี่ยหลังจากอลองพญากลับไป สองพันสามร้อยสาม เนี่ย
ครับ
แล้วก็พม่าก็
ก็แย่งชิงอำนาจกันนะฮะจนกระทั่งท้ายที่สุดอำนาจมาตกอยู่ในมือของพระเจ้ามังระ
อ่า ที่ อ่างรางละแล้วก็ก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้เพราะอาจารย์บอกว่ามันจะมีศึกที่จะเริ่มต้นกันมาตั้งแต่ปี
ใช่
สองพันสามร้อยเจ็ด ต่อเนื่อง
ใช่
แปดเก้า จนถึงเสียกรุงนะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจภูมิหลังแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราถึงจะคุยเรื่องเสียกรุงได้สนุกขึ้น
ได้ได้ได้
นะครับแต่คราวตอนนี้ไม่ได้ ครับเอาเป็นว่าตอนนี้ปี สองพันสามร้อยเจ็ด ละ
ครับ
นะเพราะอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดจะดูสงครามคราวเสียกรุงกับพม่าครั้งที่สองเนี่ยอาจารย์อยากจะเริ่มสักช่วงไหนประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ด สามร้อยแปด แล้วสุดแท้แต่อาจารย์ครับ
คือ คือผมอยากจะเริ่มสักประมาณสองสามศูนย์เจ็ด
อ่าเชิญครับอาจารย์ครับ
นะฮะ เอ่อทำไมผมถึงอยากเริ่มสองสามศูนย์เจ็ดคืออย่างนี้ฮะคุณวีระ
ครับ
พม่าคือถ้าสมมติว่าเรามองจากจุดของเราออกไป
อืมอืม
เราจะมีความรู้สึกว่าโอ้พม่าเนี่ยนะจงใจจะเข้ามาตีอยุธยา